กราบเรียนท่านศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภารองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ ท่านอนุทินชาญวีรกูลสภานายกพิเศษแพทยสภารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์สมศักดิ์โล่เลขากรรมการแพทยสภาและอดีตนายกแพทยสภา ท่าน นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการ จังหวัดสุโขทัยและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน โครงการแพทย์อาสาเฉพาะทางร่วมใจเฉลิมพระเกียรติเกิดขึ้นโดยได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วนเพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการทางด้านสาธารณสุขโดยพบกับผู้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทั้งจากแพทย์จากนักศึกษาประธรรมาภิบาลทางการแพทย์เองและจากแพทย์จากหน่วยงานอื่นๆทั้งนี้เพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสให้กับผู้ป่วยและประชาชนได้พบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและเพื่อเป็นการลดระยะเวลาในการรอคิวในการรักษาและเป็นลดภาระงานของโรงพยาบาลสุโขทัยและศรีสังวรด้วย เราได้ดำเนินการตามโรคที่สำรวจตามความต้องการของพื้นที่มาล่วงหน้าโดยครั้งนี้โครงการได้จัดคลินิกเฉพาะทางต่างๆจำนวน 19 คลินิกและรวมถึงคลินิกทางด้านสังคมอีก 2 คลินิกรวมทั้งกองทุนเยาวชนคุณธรรมอีก คลินิกต่างๆทั้ง 21 คลินิกนี้อาทิเช่นคลินิกมะเร็งเต้านมคลินิกกระดูกและข้อคลินิกทันตกรรมคลินิกสอนฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานเป็นต้น นอกจากนี้ เราได้มีการเริ่มดำเนินการให้บริการและตรวจรักษามาตั้งแต่เดือนมกราคม 2563 โดยมีคลินิกถึง 9 แห่งที่ 9 คลินิกที่ได้ให้บริการล่วงหน้าได้แก่คลินิกสอนฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานได้ทำให้บริการสอนไปแล้วถึง 4,000 รายคลินิกศัลยกรรมทั่วไปและทางเดินปัสสาวะได้ทำการผ่าตัดไป 11 รายคลินิกจักษุ 264 รายคลินิกทางเดินอาหาร 175 รายคลินิกตรวจสุขภาพพระสงฆ์ 500 รูปคลินิกคัดกรองโรคปอด 4,500 รายและคลินิกคัดกรองผลเลือด 3,000 รายรวมจำนวนทั้งสิ้น 59,950 ราย ซึ่งยังไม่นับรวมประชาชนที่มารับการรักษาระหว่างวันที่ 6-8 พฤศจิกายน 2563 ซึ่งตั้งเป้าไว้อีกประมาณ 5,000 กว่ารายรวมทั้งสิ้นในการดูแลรักษาผู้ป่วยในโครงการนี้จำนวนทั้งสิ้นประมาณ 56,000 รายผลการดำเนินงานที่ผ่านมาในเบื้องต้นผู้เข้ารับบริการ มีผู้รับบริการเป็นจำนวนมากเป็นไปตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายของโครงการ ทั้งนี้การดำเนินการโครงการได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่ง จากแพทย์บุคลากรทางการแพทย์รวมถึงบุคลากรในสาขาวิชาชีพอื่นๆที่ไม่ใช่แพทย์ ทั้งจากบุคคลและหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคลากรของโรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัย โรงพยาบาลสุโขทัย และสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสุโขทัย ตลอดจนประชาชนของชาวจังหวัดสุโขทัยที่ทำให้กิจการแพทย์อาสาในวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ